บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศก่อนหลวงตาบุญชื่นจะเดินธุดงค์มาถึง โอ้ตรงนี้ญาติโยมเยอะเลยครับป้ายถนนบอกถนนเส้นนี้ถนนสาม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 ตัวนะฮะ สาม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  ไปโน่น อำเภอด่านช้าง บ้านไร่ไปทางนี้บ้านไร่เกือบสามสิบโลนะ ประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้วตอนเนี้ย นี่ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ วัดทางเข้าวัดทุ่งใหญ่ วัดทุ่งใหญ่วัดทุ่งใหญ่ทางเข้านะทางเข้าปากทางเข้านะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศวัดทุ่งใหญ่ตรงนี้ตำบลวังคันอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี ให้ดูบรรยากาศ ก่อนหลวงตาจะเดินธุดงค์มาถึง อย่าลืมมาดูแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วย สงสารสงสาร subscriber ยังไม่ผ่านเกณฑ์เลย นี่ตอนนี้เข้ากล้องกันทั้งหมดเลยเนาะอ่ะอยากแสดงความรู้สึกอะไรพูดคุยได้ อะไรคุยเลยคุยเลยไม่ต้องกลัวหลวงตายังไม่ถึงครับบรรยากาศหน้าทางเข้าวัด
ทุ่งใหญ่
วัดทุ่งใหญ่ ตำบลวังคัน จังหวัดสุพรรณบุรี
นี่นี่ใช่พี่
สุพรรณนี่ใหญ่เนาะ
นี่ใช่พี่บัตรเหรอครับ
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่เหรอ ว่าบัตรไอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ติดตามอยู่
ติดตามคนนี้บ้างดิ หลวงกิจ
หลวงจิต
หลวงกิจ Channel
หลวงจิต Channel
ก้นตาย
อ๋อคนใต้เหมือนกันนู้น
ไม่ใช่ก้นตายนะก้นตาย
นู้นก็ คนใต้เหมือนกัน
เออ หลวงกิจ Channel จำได้ไหม
ครับ
พี่กำลังออกกล้องอยู่เลยบอกกันเนี่ยหลวงกิจ Channel เนี่ย
รูปร่าง รูปร่างคล้ายๆกัน
เออ อืมพี่ไม่ดูคลิปผมไปดูกับใครผมจ่อจ่อกล้องไปที่หน้าพี่เต็มเต็มทั้งหมดเลยอ่ะ
ครับ ดูดูดูครับดู
เดี๋ยวพี่ไปพิมพ์หาเลยทหารหลวงกิจ Channel ไม่เจอพิมพ์คำว่า ทางเข้าวัดทุ่งใหญ่
ทุ่งใหญ่
บรรยากาศก่อนหลวงตาบุญชื่นจะเดินธุดงค์มาถึง ก็เห็นอยู่เนี่ยเห็นไหมหน้าพี่หมดเลยน่ะกำลังจ่อมาจากไหนอ่ะ
ไม่ทุ่งใหญ่ คนในหมู่บ้านครับ
ทุ่งใหญ่อ่ะ
คนในหมู่บ้านนี่
อ๋อ
มีหมู่หมู่หมู่บ้าน
อ๋อมีบ้านข้างในด้วยเหรออืมอืมบ้านใหญ่ไหมข้างใน
ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่
อืมคนเยอะ
เป็นหมู่บ้านท้ายเขื่อน
อืมน่าอยู่ไหมแต่นี้
ก็นาอยู่
เขาปลูกอะไรกันนะปลูกอ้อย
อ้อยอ้อยครับ
อ้อยมันเผือก
อ้อยมันครับข้าวโพด
อ้อยมัน
ทำไมเขาปลูกอ้อยปลูกมันอ่ะผมสงสัย
เพราะดินที่นี่ดี
ดินดีทำไมไม่ปลูกทุเรียน
เรียนอากาศไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าใจผิดไปดูนะตอนนี้ลาวนะ ปลูกนะเป็นแสนแสนไร่อ่ะ พิมพ์ใน YouTube หาได้เลย เป็นข้ออ้างของเราเองครับ มีร้อยไร่นะแต่คุณปลูกทุเรียนแบบนี้เป็นมหาเศรษฐีเลย
มาไล่นะครับเยอะ
ใช่ปลูกทุเรียนที่ครับปลูกทำไมมันอ้อยอ่ะมันได้มันหมดเลย <laughs> ใครมั่งมันนั่งอ่ะก็ธนาคารธกสเออ ได้ได้ค่าจ้างรถไถ ได้ค่ายา ปลูกทุเรียนเลย คิดใหม่ทำใหม่เลย
มันไม่รู้
ก็อ้างนะไปดูลาวเลย
มันไม่รู้วิธีการรักษา
ไม่ยากเลยพี่อยู่ในสวน อ่าทุเรียนนะครับถ้าเราอยู่กับมันไม่มีวันตายแต่ถ้าปลูกทิ้งปลูกกว้างแล้วไปเที่ยวอ่ะตาย
แต่ผม
ต่อให้ดินดีก็ตาย
ผมก็ลอง ลองลองต้นนึงนะแต่มันก็สุ่มทุ่มหัวนะปีนึง
ถ้าพี่ลองต้นอ่ะมันก็ตาย พี่ต้องลองเป็นพันต้นแล้วมันจะไม่ตายเพราะอะไรฮะเพราะพี่ต้องรักมัน พี่ปลูกตั้งพันต้นแล้วหืมพี่ไปไหนล่ะ ทุเรียนแน่นอนเลย ผมคนตายผมโรดี
ใช่ทางนู้นเจ้าชุมพรนะเยอะ
ราชบุรีอ่ะคนใต้มาปลูกทุเรียนเต็มไม่หมดแต่คนที่นี่ไม่ปลูก เชื่อผมนี่บรรยากาศหน้าทางเข้าทุ่งใหญ่เชื่อผมไม่มีคิดที่กี่ไร่
ผมไม่มีครับเพราะว่าที่
ตอนนี้มีอยู่ที่นา
ที่หนา
สองไร่
สิบสองไร่รวยแล้ว รับรอง
ก็อยากว่า
ปลูกเองขายเอง
ตอนนี้เลยจะขายที่นา
แบบนี้ดีกว่าถ้าพี่อ้างนะ พี่ไปอุบลพี่ไปชัยภูมิ ทุ่งนาเขาปลูกทุเรียนขึ้นแบบสวยมาก
อยากลอง
แต่ว่าพี่ต้องขุดร่องนะ
รถจะชนแล้วนะพี่
ไม่ไม่ชนผมถือกล้องก็รู้ชนนี่มันหลักฐานอยู่เนี่ย <laughs> พี่เป็นหลักฐานหมดแล้วอยู่ในกล้องผมผมพาขึ้นศาลหมด
มาหาเรามาหาเขาหรือก็ต้องเราด้วยนะ
อืมไม่ชนหรอกครับรถมันไม่ชนง่ายๆหรอกเขากลับเขารู้ อย่าลืมนะ กลับไปถูกทุเรียน คนใต้แนะนำ ที่ดินดีกว่าใต้อีกแต่เนี้ยยาย แต่ไปปลูกมันปลูกมันได้มันหมด มันใครมีมั้ง <laughs> ต่อกส คู่แล้วคู่อีก
ไหนอะ
ถ้ารถจอดเอียงเอียงข้างๆหรอหลวงตาน่าจะ อีกไกลไหม อีกไกลไม่ไกลหรอกสำหรับหลวงตา
ทางลาดไม่ใช่ไหมคะ
หลวงตาลอยมาไม่ได้เดินมา จริงๆพี่ ลอยมาจริงๆพี่ไม่เชื่อหรอ พี่ดูดีๆ ที่มันเดินตามมันถอยหมดทุกองค์เลยอะ เพราะว่าเท้าแบบไปเลยอะแต่หลวงตาไม่หืมสบายเลย บอกบอกเลขนิดนึง หลวงตาเดินจากหาดใหญ่ไปจังหวัดนครพนม ระยะทางที่อยู่ในเกณฑ์เนาะ สามพันสี่ร้อยสิบ ห้า กิโล สามพันสี่ร้อยก็คือตะเข็บรับตะเข็บมาทางพม่าไปเหนือไปแล้วก็อ้อมไปอีสาน สามพันสี่ร้อยสิบห้ากิโลเมตร แต่อาจจะมีขาดขาดเกินเกินเพราะว่าช่วงที่ว่าเวลาจำวัดจะเดินเข้าไป เขาเดินไปจังหวัดสกลนะ พูดผิดนครพนม เลาะไปตามตะเข็บพม่าเนี่ยตะเข็บถือว่าตะเข็บอะพูดตามถนนริมๆอะถนนหลักไม่ค่อยวิ่งไม่ค่อยเดิน ก็เดิน เดินไปเรื่อยอ่ะเดินธุดงค์ เดินทุกปี ปีที่แล้วเข้าทางสุพรรณนะปีนี้ออกมาทางเฉียดเฉียดนอก อืมจ่อกล้องเข้ากล้องหน่อยนะ จ่อกล้องขนาดนี้ไปเจอคลิปยังไม่กดติดตามให้มันร้องไห้เลย ชื่อช่องหลวงกิจ Channel นะครับ ตัวเล็ก ได้ยินไหมลูก หลวงกิจ Channel หลวงกิตติ Channel คนตายไม่ใช่คนตายนะคนตาย เอ็นคลิปเดี๋ยวกดติดตามกันนะ กวางรู้เรื่องไหม
ตามตลอด
<laughs> ไปอยากได้อย่างเดียวเร่งได้ไหม เร่งได้ไหม เออเร่งได้ เร่งลองเร่งหน่อยว่าคนตายดิ
พูดไม่เป็นละ
อ่าเป็นเหลืองแล้วอ่ะ
บอกแรงไม่ได้
เร่งไม่ได้ก็บอกเร่งไม่ได้กวางรู้เรื่องไหม กวางไม่รู้เรื่อง ยำมัดกันนะ <laughs> คนตาย คนตายว่ายำมัดกัน อ๋อพูดใต้ฟังไม่รู้เรื่อง พูดกลางฟังรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องดี คนไทย
<laughs> ไม่รู้เรื่องสักอย่างโอ้
เมืองยายเมืองยายก็อยู่ใต้บางทีลูก
อย่าอยู่ตายกันเนอะ
ยายอยู่ใต้
โลกขึงกันนั้น
อยู่จังหวัดตาก
อยู่กันจัง โอเคไม่หยอกแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว มาแล้วมาแล้ว
เด็กเด็ก
ตรงตรงเต้นขาวเลยเดี๋ยว ตรงเต้นขาวเลย
เล่นข้าวเลยเนาะ
ใช่ฮะ แต่รถชนผมไม่ชนพี่ด้วย <laughs> เส้นขาวนี่แหละไม่ได้พูดเล่นพูดจริง นู้นดูคนอื่นข้างหน้าเลย บรรยากาศครับก่อนหลวงตาบุญชื่นจะเดินธุดงค์มาถึงโอ้โหเจ็ดนาทีผมขอตัดคลิปดีกว่านะ